อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นวะ Combat Warrior แล้วทำไมผมกูเป็นเงี้ย
โอ้โห กำลังจะทำ super jump ให้ดูเลย
ผมกูเป็นสีเทา Daily Spin อีกโอ Daily Spin กูอีก30 วิกูสุ่มได้ ไป
เกิดมาเดี๋ยวให้ดูเลย
แป๊บนึง item shop อะไรบ้างเนี่ย Fire Green Fire Green คือยังไงวะ มันไม่โหลดให้กูอะ
ไอ้เหี้ยฟาร์มมัน
สติ๊กเกอร์ you are stupid you are stupid
ไอ้ฟาร์มมันกูเริ่มทนไม่ไหวกับไอ้เหี้ยฟาร์มแล้วเดี๋ยวกู teleport มาฆ่าแม่งเลย
ตัวกูแปลกๆแล้วแม่งๆอะ ปรับกราฟิกแป๊บ สี่ นี่แหละ perfect camera lock ตรงไหนวะ
เอาดิเอาดิ
ไหนวะ มีอะไร รถทำไม
แป๊บแป๊บเดี๋ยว teleport เองมาก่อน
มือเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
กูเกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูไปแล้วกลางทะเล เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย Combat Warrior เออจมน้ำกูจมน้ำ ครับ
เดี๋ยวกำลังช่วย
เฮ้ย กูนั่งรถอะแม่งเกิดเหี้ยอะไรขึ้นก็ไม่รู้
มึงเห็น มึงมาดูนี่แม็กมึงมาดูนี่ตามกูมาเมื่อกี้กู bug เว้ยมึงมาดูนี่นะ
ฮะอะไรวะ
เชี่ยแม่งมันไม่สูงแล้วเมื่อกี้แม่งโคตรสูงอะ
เข้ามา แต่ที่กูนั่งคือเป็นไงรู้ไหม อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยอ่ะนี่ ดู ดู มึงดูดิดูรถกูดิ ปะตาย
เอาหายเอา
ไม่มึงดูตรงกลางทะเลมึงดูตรงแถวแถวกลางทะเลเพื่อนมึงดูอ่ะรถหายไปแล้ว อ้าว Hunter กูนั่งรถไม่ได้วะ นั่งแล้วมันเป็นอย่างนั้นทันทีเลยวะไอ้เหี้ย
ใช่เหรอเพื่อน
นั่ง
ใช่แล้วแบบไอ้เหี้ยฟาร์มแม่งจะโดนกูเล่น
เวลามึงขับแล้วมึง spin อย่างนั้นวะ ใครมัน spin รถนะ มึงดูใครมัน spin น่ะ ไอ้เหี้ยมึงรถหรือเฮลิคอปเตอร์ครับพี่ เอาไปแล้ว ตาย เออฮัทไอ้ฟาร์มเป็นไรวะ เอาหายไปเลย
เดี๋ยวกูลองบินขับรถดีไหม
เอาดูดิ ทำอะไรไม่ได้เลยCombat Warrior Combat Warrior
เฮ้ยกูรู้กูรู้กูรู้
นะรถติดระเบิดเลยเพื่อน
มึงติดระเบิดเหรอ
มึงทำอะไรอ่ะเฮ้ยทำอะไรอ่ะ ไอ้อันเดี๋ยวกูขอขี่อ๋อมึงดูเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปอ่ะนั่งนั่งนั่ง Let's go เอา เอาเฮ้ย ไม่ทำไมกู moonwalk วะ
เดี๋ยวกูขับอันไฟก่อน
ทำไมกู moonwalk เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยกูเดิน
เฮ้ย
เออ
ติด bug แป๊บนึงกูติด bug กูรีตัวตายแล้วเออ ไอ้ฟาร์มแม่งงงเลย มาครับเฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้ว
นั่นแหละคือสิ่งที่กูเจอ
ไปแล้ว I wonder if you know how they live in Tokyo
นั่นแหละคือ สิ่งที่กูเจอ ลิขสิทธิ์
If you โอ้ยโอ้ยตกทะเล
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
เออเออ ไม่โดนหรอก
อย่าล้อเมื่อนเอ๊ะเอ๊ะละฮะ
มั้ง
อ๋อนึกว่า airdrop ติดอยู่บนภูเขาเนี่ย นี่อาร์ตอาร์ตมึงดูกู มึงดูกู มึงดูกู
เออรถแรงยังวะ
ไอ้เหี้ยรถแรงรถแรงหนี แม่งเอ้ยเอ้ย teleport anti-chat เอ้ย โอ้โอ้โอ้ ล้อหลุด รถล้อหลุด รถล้อหลุด โอ้
เฮียอะไรเนี่ย เฮียอะไรเนี่ย
ยิ่งกว่ามึงก็กูแล้วว่ะ เอา ลอยออก map เลย เอา กูเหลือแค่ตัว
ลองเกิดดิ
เอากูเหลือแค่ตัว เอาเรียบร้อยเอา
เกิดยัง
เอา เอากูติดเอากูติด cooldown กูเกิดติด
เกิด
cooldown ด้วยเหรอ เอออ่ะ
กูเอามาปล่อยทะเล เฮียอะไรรถไม่มีล้อ เฮ้ยมึงต้องเห็นไอ้ฟาร์มไหม
เออ
เฮียมึงต้องเห็นไอ้ฟาร์ม
มา
กู
มันนู้นเลยอะ
ดูกูทำอะไร มึงมาดูนี่แม็ก
ชีส
มาดูนะ
นี่เฮียกูเออ มา
มึงดูไอ้ฟาร์มดีๆนะเว้ย
อืม
เอ้ากูไปกดโดนตั้งค่า
มาวะ ไหนไอ้ฟาร์ม
ไอ้ฟาร์มมันอยู่บนรถไหม
อือฮึ เอา
ไปแย่งรถมันไปแย่งรถมัน
เอาเนี่ยมันอยู่เนี่ย
เออเดี๋ยวกูทำอะไรให้ดูเว้ยไอ้ฟาร์มขึ้นไปขี่ใช่ไหมเดี๋ยวมึงดูไว้เว้ย
รถ
มึงว่า
อะไร อาร์ตอาร์ตอาร์ตอาร์อาร์ตมึง unfire กูดิ unfire อาร์ต unfire เขา
แบบว่า
unfire เขาหน่อย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาจะขีดรถให้ดูเองดูนะเองดู เขาพิสดารกว่าไอ้ฟาร์มอย่างเพื่อนมึงดู อาร์ตอาร์ตไปดูกลางทะเลไปดูกลางทะเลเนี่ยเห็นจะแบบ 4K เว้ย วืบ
เชี่ยแล้ว อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
วับไปกลางทะเลดิเพื่อน
อะไรวะ
วับไปกลางทะเลเออ
เดี๋ยว
เออโอ้โห fall damage กูครึ่งหลอด จมน้ำตาย ไหนวะอะไรรถติดจรวด
เอากูยิงไอ้ฟ้าไม่ตายมึงมาดูนี่
เฮ้ย
ฮะ เอา
เดี๋ยวลองแปะC4ใส่ฟาร์มดูดิมันเป็นไงวะ เฮ้ยแม่งมึงก็ไม่โดน damage เลยแม่ง งงไปเฮ้ย นี่เดี๋ยวกูขี่ให้ดู
เอาก็โดนแล้วนี่
อาร์ต
ดูไอ้ฟาร์มไว้นะเว้ย
มันไม่ใช่รถ It's not car It is helicopter เฮ้ยอาร์ตทำไมมันเร็วขึ้นวะ
กูจะดูนะ
มันเร็วขึ้นวะ
โอ้ย เอา
ฮะ เอากูติดบั๊กเลย
เอากูเจ็บไอ้กูตายกูตาย
ติดบั๊กเฮ้ยกูติดบั๊ก Combat Warrior นะครับของเกมดีเกมเด่นบั๊กเยอะอันดับหนึ่ง
อย่าว่าเกมคอมแบทกู
ไอ้อุกกาบาตตกใส่ตึกอะมึงดูมึงเคยเห็นปะตึกไอ้เนี่ยอะไรวะตึกมาเลเซียมึงดู เอ๊ะ โลเลเซียเพื่อนไม่ใช่มาเลเซียนะมันคือตัว R โลเลเซีย
โลเลเซีย แม่งมึงลองแบบเดี๋ยว
ตุ่ม
เอ้ยกู อุ้ย
อืม
ที่แม่งกูเกือบตายว่ะ หาคนมาเพิ่มเลือดดิ
เอ้า ไอ้ฟาร์ม
เอ้ากูตายแทนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูคำสั่งทับระเบิดแม่ง
ทับบอมเลยเพื่อน
เฮ้ยเล่นระเบิดเอ้ยเล่นระเบิดเหี้ยกูจะเล่นธนูแม็กลองนั่งดิ
อืม
เออรถ เดี๋ยวกูอยากลองยิงหัวมึงดูอะ
มึงดูดิมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นมากับปูเนี่ยโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวขอร้องได้ไหม นั่งนั่งนั่งไว้ไหมนั่งนั่ง
อ่า นั่ง
กูก็ทำได้
ไม่แต่มึงไม่ได้
กูก็ทำได้
มึงไล่ปั๊ม
เอาดิ โอ้ยสัตว์ไอ้ฟาร์มยิงกูไอ้เหี้ย ดูไอ้ฟาร์มไว้ดีๆนะเว้ย
อือฮึ
เอาเริ่มละเริ่มละมึงดูมันดีๆนะเว้ย
เขาว่าโล่มันกันกระสุนปืนได้นะทำไมมันกันธนูไม่ได้วะ
เอางงแดกเป็นไก่แล้ว เอากูจะตายเอง ลูกศรเหี้ยอะไรวะ
เอา
โอ๊ย
เอา
กบ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอาชิบหายแล้วไอ้สัตว์อุ้ยกูหลบได้
สลายกลายเป็นผุยผง
ข่วย
เดี๋ยวกูซัดเลเซอร์สเปซใส่มันเลยเพื่อน
เฮ้ยมาดิ
เอ้า นี่เดี๋ยวมึงเจอเอฟเฟกต์มหาปลัย ไม่ใช่เลเซอร์สเปซแล้ว
เอามึงเสร็จกูดิฟาร์ม
นี่ สปริชอะไรสักอย่างเนี่ย ตาม
แกน เฮ้ยมาใกล้กูดิแม็ก
เออไอ้เหี้ยโดนบล็อกไอ้เหี้ย
ลองมาใกล้กูดิ
เออโอ้โหมันปาตินหัวเลย หืม อะไรอ่ะ นี่ไหน
ฮะ
นี่ไหน
แบบกำลังจะฆ่าไอ้ฟาร์ม มันนั่งรถได้มันกันเอ้ย ไปแล้วไปแล้วรถ
ไปแล้วมันรถมัน
ไปแล้วไปแล้วสมองมัน
รถดีพลังเนี่ย
เอ้ยกูจะตายแทนนี่เหี้ยเอ้า
กูคือบอมบ้าแมนนะเพื่อนแต่ว่าเออ เออ
เอากูตายเกือบ เหี่ยว
มึงสไลด์ไฟอ่ะ มึงสไลด์ไฟ
ดูกูลอยลงน้ำ
ตาย อ่ะ
เป็นไงกูลอยลงน้ำ
มึงโดนฟอร์ดับ
เอ้า เกือบตาย
โอ้ตายอยู่ดี
กูรู้ละทำอะไรดีอะ
เออมันเออมึงสไลด์ไฟมันทำไมวะ มานี่
อืม
สเปซ เทพจริงเทพขวาน
เอาเอา เอากูเขียนห่างกันเฉยเลย ไอ้ยี่ศึกเทพชนเทพ
นี่ จบครับพี่ มันอยู่ไหนอะ
ลากไอ้ฟาร์มลงมาแดก
รถอันตราย เฮ้ย
เอ้ย เอา
ปลาโดนใครวะ มันถือสเต็ปมันถือแมนิก เออ เออ ไม่เท่เลย
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
เลเจนด์เฉยๆกูใช้เลเซอร์สเปซแม่งเท่กว่าเยอะเลย
เงี้ยว
เงี้ยว
กูว่าด่านนี้มันมีอาถรรพ์ว่ะ
อะไรวะ
มึงดูดีๆนะ
<laughs> รถปีศาจ
เออ
ตาย
อืม
มันนั่งรถแล้วมันไปละมันไปละ
เอาความด้วยรถความ
กูโดนเผา
เงี้ย เงี้ย
ไล่ฟาร์มมาทำไมมันทีโพส
วู้ เหี้ยอะไรเนี่ยกูตาย เวิร์ด
มันระเบิดตัวเองอีกควาย
เวิร์ด มานี่
กูกำลังนัวอยู่เลย
มาเป็นเลือดให้กู
กูกำลังนัวอยู่โอ้โห
มาเป็นเลือดให้กู มาดิมาเป็นเลือดให้กู
มาเป็นรถเลยไป
มาเป็นคันเลย
มาดิเออ เออ อืม
เนี่ยที่กูบอกอะ
นายวินไอ้เหี้ยมึงดูดาบมันกับดาบกูเหี้ย
นาไอวิน กูเห็นนะแม็ก
นี่ไงแม่งไม่โดนหัวใช่ไหม เออเออนั่น เออนั่นเออ
เฮ้ยกูเห็นคนปาระเบิดว่ะ
บอมบ้าแมน กูเอาเมิร์ชมาดีกว่าเฮีย ใช่เมิร์ชป่าวะ
หวยเอ้ยแม่งแดดไม่ได้ เฮ้ยกูจำได้ว่ากูซื้อกระบองเหล็กมา
แมทช์
ค้างคาวโลหะ ค้างคาวโล
มึงก็ยังดี
ฮะ
มึงยังดีกว่าปีศาจอะไรสักอย่าง
แม็ก แม็ก
ฮะ
กูให้ดู skin ด้วย เฮีย อีโต้พอได้เฮียเนี่ยเมิดเอ้ยไม่ใช่เมิดค้างคาวโลหะ damage ต่อ DPS ก็คือ51
โอ้ ฮ่าฮ่า
ใครตายวะเนี่ย